คนจะประจักษ์ว่าเรา ถูกอัลลอฮ์ได้กำหนดให้เกิดมาในรูปลักษณ์ที่สวยงามที่สุด ใคร ตำหนิตัวเองว่าไม่สวยบ้าง ใครตำหนิตัวเองว่าไม่หล่อบ้างไม่ว่าผมนี่แหละว่าฉันนี่แหละเป็นผู้ที่ หล่อกว่าเพื่อน ในสวยกว่าเพื่อนแล้วนะ ดังที่สู่นรกอันเป็นที่อยู่ชั้นต่ำที่สุดเนื่องจากเขาไม่ทำหน้าที่ที่ดีเยี่ยม ของมนุษย์ที่ดี ในวันสุดท้ายถ้าเราเป็นมี ต่ำต้อยที่สุดก็เรียกว่าอยู่ในนรกชั้นต่ำที่สุด ยกเว้น บรรดาผู้ศรัทธาและประกอบคุณงามความดีเท่านั้น ที่จะได้ไปอยู่สวงสวรรค์ หรือไปอยู่ที่ดีๆนะซึ่งพวกเขาจะได้รับกุศลอย่างต่อเนื่องโดยไม่ขาดตอน หมายถึงว่าบอกกับเรา ในเรื่องของการปฏิบัติ นะในสิ่งที่ดีเหล่านี้ไว้มากมายหลายประการ ประการหนึ่งก็คือ อัลลอฮ์บอกกับเราว่า พระองค์ ทรงไม่มองกับรูปร่างหน้าตา ที่ดำหรือว่ามีแต่ความบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์ มีความดี อยู่ในหัวใจเท่านั้น สิ่งที่พระองค์มอง สิ่งที่พระองค์มองก็คือสิ่งที่อยู่ในหัวใจผู้ที่ มีจิตใจที่ดีงาม การใช้ชีวิตประจำวันของเราหลายประการ ที่เราต้องศึกษา เช่น การใช้ชีวิต
ฮัลโหล
อยู่ในสังคม เราทุกคนถูกใช้ให้ละหมาดเมื่ออายุ15 ปี
อ๋อครับผม
นะครับเมื่ออายุ15 ปีเราถูกใช้ให้ละหมาด
ครับผม
แต่ถ้าหากว่าเราไม่ละหมาด
อ๋อ
มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง
อ๋อครับผมเดี๋ยวผมประสานในพื้นที่ครับผม
เราก็ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นกับตัวของเราเลย
โอเค
แต่อันที่จริงแล้ว
โอเคอยู่ไหนครับผม
นั่นก็คือ ความหายนะจะประสบกับผู้ที่ไม่ทำการละหมาด เนื่องจากเขาขัดคำสั่งของพระเจ้า
เรื่องอะไรไม่
ขัดคำสั่งต่ออัลลอฮ์ การละหมาดเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของเราทุกคนไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นบุคคลที่
PKUN PKUN
อยู่ในฐานะใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์
ครับผม
หรือว่าจะเป็นบ่าวไพร่
โอเค PKUN
ที่อยู่ชั้นต่ำที่สุด หรือว่าอยู่สูงสุดก็ตาม ต้องทำการละหมาด5 เวลาเหมือนกันทั้งหมด
อ๋อ PKUN ครับผมโอเค
ไอ้คือความเท่าเทียมกันของมุสลิมความเท่าเทียมกันของอิสลามที่ไม่มีข้อแตกต่างใดๆในการเคารพในการทำความดีต่อพระเจ้า
ครับผม
การละหมาดความดีงาม เพราะว่าเราได้กล่าวในอัลกุรอานว่าอินนัสศอลาตกานะ อินนัสศอลาตตันฮาอานิลฟาชาอิวัลมุนกัร แท้จริงการละหมาดนั้น ในเรื่องอบายมุขต่างๆก็จะหมดไป นะครับ เราเกิดมาเป็นมนุษย์ มนุษย์นี่ก็เรียกว่าเป็นสัตว์ที่ประเสริฐเป็นสัตว์เหมือนกันนะมนุษย์นี่เป็นสัตว์ แต่ว่าเป็นสัตว์ที่มีสติปัญญาที่ถูกต้องก็คือต้องใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตการศึกษาการใฝ่รู้ การดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ไม่ผิดศีลธรรมต่างๆอันนี้เป็นสิ่งที่ เราทุกคนก็ทราบดีอยู่ ว่าอิสลามห้ามอะไรไว้บ้าง อิสลามใช้ให้ทำดีหลักใหญ่ๆก็คือห้ามทำชั่ว ทำดีหมายถึงว่า ทำสิ่งที่ ซึ่งมีความหมายเป็นภาษาไทยว่าขอสาบานต่อสิ่งต่างๆที่กล่าวมา ว่าแท้จริงเราได้เกิดมันบังเกิดมนุษย์ขึ้นมา